มาแล้วผมนะแกล้งทำเนียนแกล้งทำเนียนมาดิน้องทำไรโดนป้อมตีฟรีแล้วอย่างเงี้ยมาดิผมอึดจังหวะนี้ผมอึดมาผมอึดจัดมาดิครับผมอุ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวอือหือแล้วมันวิ่งไปไหนครับผมมาดิจะต่อปะล่ะจังหวะนี้ผมให้ต่อ แหม มาลากไปหาเพื่อนก่อน เออเพื่อนเรามาแล้วเอาดิทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม ฮะฮะมานี่หน่อยมาคุยกับลากมะม่วงหน่อยไหนไหนไม่มีป้อมหรอไม่มีป้อมหมอจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ตัวนี้แหละพิมพ์แซบพิมพ์แซบมาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิใส่ใส่ครับผมใส่มันเรียบร้อยเอาดิ
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taryn Channel นะครับผมโอเคเพื่อนๆก่อนที่ไปรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเพื่อน มาผมแล้ววันนี้ผมก็หยิบ Allain มา roam กันนะผมเพื่อนๆโอ้โหส่วนเซตไอเทมนะผมก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับผมนี่เลยอุ้ยมันมามันมามันจะมาเวทมันจะมาเวทไอ้หนุ่มมานี่สิมานี่สิขอหน่อยเอ้ยโอ้โหนิดเดียวเองเพื่อนๆแม่งกดฮิวพอดี มาผมไอเลน roam ก็ต้นเกมเราจะสู้ไม่ได้สักเท่าไหร่นะผมเราต้องรอแบบ ปลายปลายเกมกลางกลางเกมนะผมเออโอ้โหแต่ เมดเราก็เอาสุดเหมือนกันนะผม ได้ได้ roam ไปแล้ว เอาเรียบร้อยโอ้โหแครี่เราแลกกันไปนะผม ส่วนผมนี่ก็ยังไม่ได้ลงไปช่วยนะเพราะว่า มัวแต่หาเงินจากกลางอยู่นะผม แต่ไอเลนเนี่ยก็บอกเลยว่า <laughs> เราต้องวิ่งหาเงินนะผมเราจะ เงินน้อยเหมือนลมทั่วๆไปไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมนี่เลยเรามีคลิปเราก็ต้องตัดนะผม โอเคครับมาเรามาหาเงินกันต่อครับผม โดยการแย่งเงินจากแครี่ไปครับผม ตีไปตีไปเราไม่ต้องสนใจ เราไปแล้วครับผมจังหวะนี้ผมเข้าจังหวะนี้ผมเข้าโอ้โหมันลึกเกินน่ะ มันลึกเกินไหวไหมนะเพื่อนเออสะบัดไปทีนึงไปแล้วไปแล้วเฮ้ยผมตายโยกโยกไปหนึ่งทีเฮ้ยเจ้าโอ้โหแม่งมาสองเมื่อผมตัวเดียวอ่ะ โอ้โหอย่างน้อยก็ได้คิวอะตายค่าหนึ่งตายหนึ่งช่วยหนึ่งเอาละเว้ยผมมาแล้วเว้ยขอล้างแค้นทีนึงมาดิครับผมมาลงโดนด้วยมามาโอ้โห มันไกลจัดเพื่อนเพื่อนถอยมา โอ้โหขอแอบแป๊บนึงขอแอบแป๊บนึง โอ้ย แม่งฝั่งนู้นก็มีแต่แครี่เอาแล้วเมจเราเข้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย เมจเราแตก โอ้เพื่อนใจเย็นนะ อย่าบอกนะว่าจะเข้าอ่ะเฮ้ยผมถอยแล้วผมถอยแล้วผมผมยอมปล่อยแตกเอาดิเอาดิ โหแล้วเข้าไปทีละตัวอย่างนั้น ไม่ไหวว่ะเพื่อน ไม่ไหวจริง ถ้าเข้าอย่างนี้ก็เสียเปรียบบอกเลย ขอขออนุญาตเวท เวทคลิปกลางแป๊บหนึ่ง นะครับโอ้โหได้เงินเยอะแล้วตอนนี้ ได้เป็นร้อยตอนนี้เราเริ่มได้เงินเยอะแล้วครับผม เวลหกอยู่เราอยู่ที่เวลหกเออเงินเริ่มได้เยอะแล้วถ้าขยันวิ่งฟาร์มนะ คีบเข้าคีบเข้าคีบเข้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าเนียนอย่าเนียนผมเห็นผมเห็นว่ามีคีบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากผมไปแล้วครับผม โอ้ยเกือบตายเออ ไปเราต้องกลับบ้าน เราต้องเอ้ย มาจากไหนเนี่ยโอ้โห
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ประเด็นเราไม่ได้คิวเว้ยเพื่อนๆแม่งเอ้ยมาตอนไหนวะเนี่ยมัวแต่ดูเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยมีการขำผมด้วยมาครับแล้วผม ไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าป้อมเราจะเสียเปรียบนะผมตอนนี้เรา โดนดันจะถึงป้อมในอยู่แล้วโอ้โหเมจมันแรงจังวะ ตอนนี้เหมือนเราก็ยังไม่ได้ของแท้งเลยนะเพื่อนๆ ขออนุญาตฟาร์มแล้วกันนะ ขอหน่อยขอหน่อย เออ มันต้องขอจริงเหรอเพื่อนโทษทีลิง ปั๊บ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 เออ สิบห้าบาทผมก็เอาอ่ะ ผมเอาหมดอ่ะเออ เฮ้ยตอนนี้เหมือนบนโดนไปแล้วผมมาช่วยแล้วผมโอ้โหมาช่วยไม่ทันมาดิมาดิน้องมาดิน้องเข้ามาล่ะเข้ามาล่ะเรียบร้อย เมื่อกี้ไล่ผมเหรอ ขอคืนหน่อยแล้วกัน ต่อปะล่ะเอนโซต่อปะล่ะ รออีกยี่ยี่สิบวิเอ้าโอ้โหแม่งดึงผมแล้วมันดึงผมแล้วมาดิผมตันตันไม่โดนด้วย เอาดิน้อง หืม อุ้ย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  มันจะเอาผมจริงมันจะเอาผมจริงทุกคน อันตีผมจะมาแล้วนะ สองหนึ่งมาแล้วผมนะแกล้งทำเนียนแกล้งทำเนียนมาดิน้องทำไรโดนป้อมตีฟรีแล้วอย่างเงี้ยมาดิผมอึดจังหวะนี้ผมอึดมาผมอึดจัดมาดิครับผมอุ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวอือหือแล้วมันวิ่งไปไหนครับผมมาดิจะต่อปะล่ะจังหวะนี้ผมให้ต่อ แฮ่ อ่ะลากไปหาเพื่อนก่อน เออเพื่อนเรามาแล้วเอาดิทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม ฮะฮะมานี่หน่อยมาคุยกับรากมะม่วงหน่อยไหนไหนไม่มีป้อมหรอไม่มีป้อมหมอจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห แม่ ใช้เวลาอยู่ใช้เวลาอยู่สำหรับตอนนี้นะผมมาเดี๋ยวผม ว่าจานตีสวนไม่ได้ครับผมเราต้องปล่อย โทษทีว่ะเพื่อน เราทำได้แค่นี้ขอกลับบ้านก่อนโอเคครับตอนนี้เซตโลม เซตเกาะนะครับผมเราใกล้ได้แล้วนะผม เงินเราก็อยู่ประมาณที่ที่สามนะ เราก็รวยในระดับหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขอของโลมาก่อน นะ เราจะไล่คิวให้ทั่วแมปเลยบอกไว้ก่อน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันตอดผมโคตรแรงอ่ะเพื่อนเอ้ยเอาเข้าแล้วอย่างนี้จังหวะนี้ผมเข้าแวนผมเข้าแวนเลยครับผมเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวผมใส่เดียวผมใส่เดียวใส่กับแวนเดียวบับเรียบร้อยครับผม มาดิ ใครจะตอบปะล่ะขออีกยี่สิบห้าวิ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เดี๋ยวเราจะไปดูที่มังกรก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆมีใครตีอยู่หรือเปล่า
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มีอ้อยมันมานี่อ้อยมานี่ผมโดดโอ้โหเอ้ยเข้าสวยเข้าสวยจัดจังหวะนี้ผมต่อแล้วครับผมมาเรียบร้อยโอ้โหเข้าอย่างสวยอุ้ย โอ้โหเกือบตาย แล้วผมเกือบตายเพื่อนๆ โอ้โหเอาแต่แครี่เราตายแล้วเอาลิงโอ้โหแล้วลิงเขา เน็ตหลุดหรือว่าอะไร เฮ้ย อุตส่าห์ทำดีขนาดนี้จะแพ้อีกแล้วเหรอ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ทรงจะแพ้แล้วเนี่ย
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ตอนนี้แวนตึงสุดอ่า ไหนไหนแวนอยู่นี่ซะด้วยแวนตึงสุดเหรอน้องนี่อ่ะขอกดเลยแล้วกันขอกดเลยแล้วกันนี่สะบัดไปหนึ่งที เรียบร้อยฮะ ตึงจริง ไม้ผมตีเลย
บุกทะลวง
ไปฟาร์มต่อไปเรื่อยๆผม เก็บเงินไป เราก็ไม่ได้ตีแรงสักเท่าไหร่นะผมแต่เราเน้นยืนนานเอา นะ ลมตัวนี้บอกได้เลยว่าโคตรตึงครับเพื่อนๆ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮ้ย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  มันมาแล้วมันมาแล้วไอตัวนี้แหละพิมพ์แซบพิมพ์แซบมาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิใส่ใส่ครับผมใส่มันเรียบร้อยเอาดิ พิมพ์แซบบ่หรอ อย่างนี้ก็ต้องโดนนะผมโอ้ วีเลสเราโดน เดี๋ยวฮิวฮิวให้เพื่อนแล้วผม ไปกันต่ออันติมีจังหวะนี้ผมใส่โอ้โหมันฟิกเอาดิผมตามผมตามยกยกยก ปรับปรับปรับเรียบร้อยครับผม แครี่มันโดนผมล้วงไปเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่แครี่เมดมาดิต่อต่อแวนต่อผมยืนไหวเอาคีปไม่มีไม่ไหวแล้ว โอ้ยแต่คลิปหายไปหมดเลยคลิปกลางนะผม ไปตี dark ไหมเพื่อนตี dark กันดีกว่ามา ไปเว้ยเกมตอนนี้เราเริ่มได้เปรียบแล้วนะเพื่อนๆโคตรเอาตอนนี้สกอร์เราสกอร์ roam เราอยู่ที่ค่าแปดตายสองช่วยสี่นะ มาดิ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อ
บอกแล้วให้รอ late game ไอ้น้องมาดิน้องเรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้แค่สกิดเอามาต่อมาต่ออย่างนี้ก็แตกดิครับผมมาต่ออย่างนี้ก็โอ้โห ไม่ได้คิว นะครับขึ้น Legendary เลยครับผม สำหรับ เอลเอ้ไม่ใช่เอลดอ แอเลนเรานะครับผม มา ทำดีจัด ถ้าเล่นได้นะผมต้องถือว่าต้องใจเย็นมากๆเลยครับอุ้ยเอาฟิกอะไรอะน้องแวนฟิกอะไรน้องเรียบร้อยเรียบร้อยฮะผม สะบัดไปหนึ่งที หูย ถ้าไม่มีโลมนะผมเกมแพ้ชัวร์ หมายถึงว่าถ้าไม่มีโลมแบบผมเนี่ย เออแพ้ชัวร์เอ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยอุ้ย เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บรอฮิวแป๊บได้ไหมล่ะอย่าเพิ่งเข้าดิลิง ลิงอย่าเพิ่งเข้าได้ไหมอ่ะ เฮ้ยมันเข้ากันแล้วอ่ะ โอ้โหเข้าไม่สนโลกเลยมานี่มานี่มานี่บาวฟ้ามา เออมาครับผมเมื่อกี้เราก็ได้กลับไปเติมเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยลิงโดนโอ้โหลิงโดนกระทืบ ให้ตายเถอะ เอาดิเอาดิอ้อยเอาดิอ้อยไม่มีอติจังหวะนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานหมูเลยครับผมสะบัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห โคตรหวานหมูสำหรับอ้อยนะผม เนี่ยหิวเลือดให้เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry carry โคตรแหลม carry เรานี่แหละโคตรแหลมเอาดิเอาดิ เอาดิผมถอยผมถอย อย่าเข้านะใครเข้านี่ผมช่วยไม่ได้นะ เลือดผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน นะ เราต้องกลับบ้านอีกรอบนึงนะครับผม เราไม่มีคิวจากตัวเองเลยตอนนี้เราออกของครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะออกเป็นนี่แล้วกัน เกิดใหม่ตายเกิด นะผม ไปต่อกันเลยพ่อแม่พี่น้องเข้าแหวนแล้วผมเข้าแหวนโอ้โหได้สองเข้าแหวนได้สองตัวมาดิ เข้าแหวนอีกตัวหนึ่งเข้ามาในวงผมอีกโอ้โห ขยันมุดกันเชียร์ ไปเว้ยเราเวทฟ้าต่อเลยตอนนี้ถ้าจะเหมือนว่าเอ้ยเจออ้อยเจออ้อยอย่างนี้ก็โอ้โหโคตรแรงเพื่อนๆ อันนี้แค่เกาะมันเฉยๆนะ เลือดไหลเป็นน้ำเลยแต่ตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวดิไอตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวดิน้องเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย มันน่าจะไม่มีติด้วยน่ะเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแตก สวยงามครับผม เฮ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนเราเข้าลึกจัดเพื่อนเราเข้าลึกจัดไปดิไปดิไปต่อดิน้องคือไม่ถึงเลย กลับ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  ไปผมตอนนี้เราก็ เวลาเป็นที่สิบห้านาทีแล้วนะแล้ว Dark Slayer เราก็เกิดเป็นเรียบร้อย นะผมตอนนี้เพื่อนเรากำลังบวกกันมันอยู่เลยเอาดิเอาดิเอาดิจะเอาเหรอจะเอาเหรอไม่มีเพื่อนมาช่วยนะบอกก่อนเฮ้ยอ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้วผมโดดอ้อยมาแล้วผมโดดเฮ้ยมัน ulti ulti ติดคือ ulti ติดคืออย่างนี้ก็โดนผมดิครับผมมาดิมาดิผมฮิวผมฮิวผมยังยืนอยู่เอาดิต่อปะล่ะโอ้โหไหวก็มาไอ้น้อง ไอ้น้องอย่ากลัวเออดึงดึงผมเอออุ๊ยแหวนมาแหวนมาอย่างนี้ผมผมต่อได้ผมต่อได้หรือเปล่าเออ หือนึกว่าจะต่อได้โอเคครับผม ตอนนี้ผมเหมือนฝั่งเราเนี่ยเออจะเสียเปรียบ อีกแล้วนะเพื่อนๆเออ โหไหวกันมั้ยน่ะ สามต่อสี่ วิเลสเอาหน่อยวิเลสผมเข้าเฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บมาดิเฮ้ยมันเข้าลึกจัดมันเข้าลึกจัด ต่อปะล่ะ ผมพร้อมต่อจังหวะนี้เลือดเต็มเลยเลือดเต็มหลอดเลยอะ ไหนไหนไหนอ้อยอ้อยอยู่ข้างบนเว้ยมันยังไม่ตีดากัน ไปดิเดี๋ยวผมไปปิดอ้อยแล้วผมรอแป๊บ อยู่ไหนเอ้าโอ้โหอยู่คนละฝั่งเอ้ยติดคือแม่งเอ้ยเขินเลยติดคือโอ้โห ว่าจะไปเอาอ้อยสักหน่อยนะแต่เราดันติดคือไม่ไปแล้วเขิน ตับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกเคียวไว้ก่อนนะผม เหนี่ยวรั้งก่อนตาย มาเอ้ยโอ้โหมันแอบอยู่ในพุ่มเอาดิ แหมนึกว่าจะกล้า โถ่เอ้ย มีการขำมาตามด้วยนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
เอ้ยอยู่นี่นั่นเอง มาดิขอบัฟฟ้าแล้วกันนะเอ้ยโอ้โห แม่งจังหวะเป๊ะพอดีเลยเอาอ้อย อ้อยมาอย่างนี้ผมมีอันติแล้วนะ ผมมีอันติแล้วนะบอกก่อน บอกก่อน เอาดิ เอาดิหนุ่มไอ้หนุ่มนี่มันพิมพ์เยอะเรียบร้อยครับผมโดนล็อกเอาดิชนชนชนคือชนคือโดนผมเรียบร้อยครับผมมาต่อไหมเฮ้ยไม่มีเพื่อนมาต่อเลยว่ะเพื่อน แม่งเอ้ย ผมต้องโซนแล้วเฮ้ย เอาดิเอาดิผมจะล่อให้ได้ถึงที่สุดเอาเตียนเออเรียบร้อยเราได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยครับผมมาดิมาดิผมยื้ออยู่ผมยื้ออยู่เฮ้ยจุ๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยขายทันวะเฮ้ยทันอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมารับหน่อยเออเอาดิจังหวะนี้ผมใส่โอ้โหแล้วเลือดเพิ่มมาอย่างเยอะเอ้ย แม่งเอ้ยนิดเดียวเอง เกือบได้แล้วว่าเพื่อนๆแต่เราเนี่ย เฮ้ย โอ้โหแต่รอบนี้ตายหมดทีมนะน่าจะได้จบน่าจะได้จบเลยนะเพื่อนๆเราน่าจะเกิดไม่ทัน โอเคฮะดูเวลาแล้ว มันน่าจะเกิดไม่ทันนะผมน่าจะได้จบป้อมเลยโอเคเพื่อน ถ้าไม่จบก็ <laughs> น่าจะมีต่อแต่น่าจะจบแล้วแหละโอเค ได้จบเว้ยเพื่อนโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียง เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมส่วนเซตไอเทมท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอเคก็เล่นมันนะผมฆ่าไปสิบห้าคิวเลยนะโคตรเถื่อน ไอเลนโรมนะผม ดูดิ เอ็ม วี พี ด้วยอะประเด็นอะไม่ใช่อะไรหรอก ค่าสิบห้าตายสี่ช่วยสิบสามนะผม นี่ดูความเสียหายนะผมโอ้โหเยอะจัด นะส่วนเซตไอเทมก็ ออกประมาณนี้แล้วผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเออแต่คลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย